อ้าวหัวข้อนี้นะครับพูดถึงตัวผกผันของความสัมพันธ์ inverse ใช่ inverse ตัวผกผันนักเรียนเข้าใจคำว่าผกผันไหม อะไรนะลูก <laughs> มันมันไม่กลับกันหรืออะไรนะ อ้าวผกผันผกผันนะครับอ่าตีความยังไงก็ ช่างเถอะนะมาดูนิยามก็แล้วกัน ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ก็คือความสัมพันธ์สรุปตัวผกผันของความสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์นะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มีสมาชิกที่เป็นคู่อันดับที่เกิดจากการสลับที่ระหว่างสมาชิกตัวหน้ากับตัวหลังในแต่ละคู่อันดับของ R เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ R โอ้ยแบตหมด อ่ะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ R แล้วก็มีเลข ลบหนึ่งคล้ายๆเป็นเลขชี้กำลัง นี่เรียกว่า ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R นะเขียนอย่างนี้นะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า inverse inverse ของความสัมพันธ์ R นะครับโดย นิยามถ้าเขียนเป็นในรูปของเซตนะครับ R inverse บางทีครูก็อ่าน inverse ของ R บางทีก็อ่าน R inverse ให้เข้าใจว่ามันคืออันเดียวกันนะนะครับเพราะแล้วแต่สติจะตั้งได้ว่าอ่านอะไรนะครับ อ้าว R inverse นะครับก็คือเซตของคู่อันดับ y x โดยที่ x y เป็นสมาชิก R หมายความว่าแค่สลับกันระหว่างสมาชิกตัวหน้ากับตัวหลังของทุกคู่อันดับเราก็จะได้ inverse แล้วนะครับ inverse yes inverse โอเคนะ ตัวอย่างเอาง่ายๆก่อนก็คือความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูป ของเซตแบบแจกแจงสมาชิกเนี่ยนะครับจงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์แต่ละข้อข้อหนึ่ง R มีหน้าตาเป็นอย่างนี้ ถ้าจะหา R inverse หรือตัวผกผันก็จะได้เป็นเซตของคู่อันดับอะไรลูก คู่อันดับสอง หนึ่ง คู่อันดับสี่ สามคู่อันดับหก ห้าก็แค่สลับที่กันก็จะเป็น ก็จะเป็นอะไร inverse แล้วนะครับ ถามก่อนก่อนที่จะไปเนื้อหามันจริงๆนะครับ นักเรียนบอกหน่อยสิโดเมนของ R คือเซตของอะไร โดเมนของ R ในข้อหนึ่งเนี่ยคือเซตของอะไรครับ โดเมนของ R นะ คือเซตของหนึ่ง สาม ห้าโอเคไหม ทีนี้ ถามต่อว่า หลังจากที่ได้ R inverse ตรงนี้ออกมานักเรียนบอกครูหน่อย range ของ R inverse คือเซตของอะไร หนึ่ง สาม ห้าโดเมนของ R คืออะไร หนึ่ง สาม ห้าพูดแต่สมาชิกอะเนาะนะครับ range ของ R inverse คือใคร หนึ่ง สาม ห้าเฮ้ยมันเป็นยังไงกัน เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาที่พูดเฉพาะตอนนี้นักเรียนเห็นแล้วว่าโดเมนของความสัมพันธ์จะไปเท่ากับ range ของ ของ inverse เออ แล้วถ้า range ของความสัมพันธ์ล่ะ ก็จะไปเท่ากับโดเมนของตัวผกผันหรือ inverse โอเคไหมครับโอ้ได้ได้ได้ อ้าวทีนี้ ข้อสอง ข้อสองหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ตามนี้ครับได้อะไร เซตของคู่อันดับอะไร ลบสองสี่คู่อันดับ ลบสี่ห้าคู่อันดับ ลบหกหกนะครับเรียบร้อยโดเมนก็คงหาได้อยู่นะครับ อ้าวตัวที่สามหา inverse ครับได้อะไรเซตของคู่อันดับ บี เอ ดี ซี แล้วก็ เอฟ อี โอเคนะครับแล้วข้อที่สี่ครับ ได้อะไร ตัวผกผันได้ เอ หนึ่ง บี สอง ซี สาม ดี สี่ นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับยากไหม ไม่ยากแต่มันจะทำข้อสอบไม่ได้เพราะเราจำไม่ได้นั่นแหละ เนื้อหาง่ายๆเรียนในห้องเข้าใจดีมากเลย แต่ไปสอบ ตก เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสอบครูก็เอาตามนี้เลยนะไปออกนะครับข้อสอบครูไม่ใช่ข้อสอบเข้ามหาลัยไม่ใช่ข้อสอบคัดคนไปดาวอังคารนะครับ ก็ตามนี้แหละง่ายๆนะ จำหลักการให้แม่นๆก็โอเคแล้วล่ะลูกนะครับ ส่วนใครอยากเจอก็ไปลองสอบเข้ามหาลัยก็แล้วกันนะครับ ในจังหวะนั้นเราจะเห็นอารมณ์ความโศกเศร้า อ่ะต่อไป นี่จะยากขึ้นนะครับนี่จะยากขึ้น การหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ใน เซตที่อยู่ในรูป เซตบอกเงื่อนไขนะครับทำยังไง เอาข้อที่หนึ่งมาก่อนนะครับ ให้ความสัมพันธ์ออกมาตามนี้นะครับ ถ้าอยากได้ ถ้าอยากได้ตัวผกผันแค่ทำอะไรเท่านั้นเอง อยากได้ inverse ต้องทำไงครับ สลับที่สลับที่ระหว่างใคร ข้างหน้ากับข้างหลังแค่นั้นก็จบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการนะครับ การหาตัวผกผันจะมีวิธีทำอยู่สามวิธีเลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเป็นการสอบก็จะบังคับให้เลือกวิธีเลยแหละนะ วิธีแรกตัวแรกของตัวผกผันครับตอบแบบนี้ก็ได้ แค่อย่างที่บอกทำยังไงนะถึงจะได้ inverse ลูกอีกรอบนึง สลับที่ ข้างหน้ากับข้างหลังข้างหน้าคืออะไร คือ x ข้างหลังคือ มันก็จะกลายเป็นอะไร y x นอกนั้นเหมือนเดิมครับจบ inverse เออ ง่ายๆนะครับ สลับแค่คู่อันดับข้างหน้าครับเงื่อนไขข้างหลังเหมือนเดิมโอเคนะครับนี่คือตัวผกผันรูปแบบที่หนึ่งตอบแบบนี้ก็ได้ถ้าเป็นข้อสอบวิธีทำ โดยที่ครูไม่ได้บังคับว่าให้ตอบแบบไหนนะครับ นี่แหละง่ายสุดแล้ว แบบที่สอง อันนี้สลับที่คู่อันดับนะครับ โอเคนะแบบนี้สลับที่คู่อันดับแบบที่สองทำยังไง คู่อันดับไม่สลับแต่มาสลับตรงเงื่อนไขสลับระหว่างใครกับใคร ระหว่าง x กับ y นะครับก็จะได้อะไรครับ x y เหมือนเดิม ก็จะได้อะไรเงื่อนไข x เท่ากับ สอง วาย บวกสามจบโอเคเยี่ยมมาก จะสลับที่คู่อันดับก็ได้หรือสลับที่เงื่อนไขก็ได้แต่ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ สาม แบบที่สามครับ แบบที่สามให้เอาแบบที่สองนี่มา ปรับ โดยการเขียนความสัมพันธ์เงื่อนไขของความสัมพันธ์เราจะพบมาโดยตลอดว่ามันจะเป็น y เท่ากับใช่ไหม y เท่ากับ ไอ้ นักเรียนลดเสียงลงให้ครูนิดนึงลูกข้างนอก นิดนึงเด้อ เออลดเสียงลงนิดนึงข้างในเรียนอยู่ลูก อ่ะ ก็เอาแบบที่สองตัวนี้นะครับมาจัดรูปใหม่ให้ค่าหนึ่งเหลือแต่ตัว y นะครับ เงื่อนไขคืออะไร x เท่ากับ สอง วาย บวกสามนะครับโอเคนะ ก็จัดให้เหลือแต่ y ทำยังไงกระบวนการ ย้ายสามมา มาลบนะครับก็ได้ x ลบสามเท่ากับ สอง วาย เกือบแล้วเกือบแล้ว ย้ายสองมาหารนะครับก็จะได้ x ลบสามส่วนด้วย สอง วาย หรือ y เท่ากับ เออ x ลบสามส่วนสองนะครับ ก็เอาตัวนี้แหละไปแทนความสัมพันธ์ในข้อสองเอ้ยโทษทีแทนเงื่อนไขของแบบที่สองเนี่ยนะครับก็จะได้ความ โทษทีก็จะได้ตัวผกผันออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สลับคู่อันดับก็ได้สลับที่เงื่อนไขก็ได้หรือแบบที่สาม หลังจากสลับในเงื่อนไขก็จัดรูปใหม่ให้เหลือแต่ y นะครับ อ่ะต่อไป ง่วงแล้ว ต่อแล้วนะ ข้อที่สองอ้าวหาตัวผกผันครับเริ่มต้นได้อะไรแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งได้อะไร เซตของคู่อันดับ yx เงื่อนไข เหมือนเดิมโอเคเรียบร้อยแบบที่สอง แบบที่สอง คู่อันดับเหมือนเดิมคือ x y ยังไงก็ยังคงเป็น x y อยู่แต่ มาสลับตรงเงื่อนไขก็จะได้ x เท่ากับ สาม y ลบด้วยห้า แบบที่สาม ปึ๊บเอา เงื่อนไขตรงนี้มาจัดรูปให้ข้างหนึ่งเหลือแต่ y ซึ่ง ถ้าจัดนะครับจาก x เท่ากับ สาม y ลบด้วยห้าย้าย ห้ามาบวกก็เป็น x บวกห้าเท่ากับ สาม y จากนั้น เอาสามมาหารก็จะได้ x บวกห้าส่วนด้วยสามเท่ากับ y หรือ y เท่ากับ x บวกห้าส่วนด้วยสามก็หยิบมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยโอเคนะ ข้อที่สาม ข้อที่สาม ไปเร็วเลยเลยเนี่ย speed speed โอ้ยครูไม่ตีนักเรียนหรอก เอ้ย ลดลดเสียงให้ครูหน่อยลูกเบาบอกเพื่อนเบาเสียงหน่อยลูกครูสอนอยู่ เดี๋ยวครูสอนอยู่ลูกใจเย็นใจเย็น อ้าวข้อที่สาม แบบที่หนึ่งได้ยังไง yx โอเคนอกนั้นเหมือนเดิมโอเคนะครับ แบบที่สอง xy เหมือนเดิมแต่มาสลับเป็น เป็น สอง y บวก สาม x ลบสี่ เท่ากับศูนย์เก่งมากลูกถูกต้องนะครับ แบบที่สามนี่แหละมันจะหนักหน่อยนะครับเอาเงื่อนไขตัวนี้มาจัดรูปให้เหลือแต่ y นะครับ จัดยังไงล่ะเนี่ย ย้ายอะไร สาม x ลบสี่ย้ายมาข้างนี้เลยเนาะมันก็จะเหลือแต่อะไร สอง y เยี่ยมมากนะครับ ลบ สาม x บวกสี่จากนั้นย้าย สองไปหารก็จะได้ y เท่ากับลบ สาม x บวกสี่ส่วนด้วยสองเรียบร้อยนะครับ อ่ะต่อไปข้อที่สี่โอ้ยากเลย ข้อที่สี่แบบที่หนึ่งก่อนง่ายๆจะได้มีกำลังใจทำต่อ ได้อะไร yx นอกนั้นเหมือนเดิมโอเคนะครับแบบที่สอง xy เหมือนเดิมแต่ เปลี่ยนตรงข้างหลังได้อะไรครับ yx บวก y ลบ สาม x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เรียบร้อย ต่อมา ต่อมา แบบที่สามเอาบรรทัดนี้แหละไปจัดใหม่นะครับ ลดเสียงให้ครูหน่อยลูก เอาลดให้ครูหน่อยเสียงอย่าอย่าอย่าเพื่อนเรียนอยู่ลูกเพื่อนเรียนอยู่ <laughs> อ้าว จัดรูปจัดรูป หนักเหมือนกันนะเนี่ยจัดรูปได้อะไร อยากให้เหลือแต่ y นะข้างหนึ่งนะ ย้ายไป ข้างข้าง ข้างขวานะครับ ก็จะได้ yx บวก y เท่ากับ สาม x ลบหนึ่งอุ้ยเกือบจะได้ y แล้ว อุ้ยย้าย x ไปหารไม่ได้เพราะ x คูณอยู่แล้วมันยังบวก y อยู่นะครับ โอเคนะ อุ้ยต้องย้ายข้างแม่นแล้วเด้อสายวิทย์สายวิทย์ ถ้าย้ายเนี่ยต้องย้ายทั้งก้อนนะ นะครับ แต่นักเรียนรู้ไหมตัวนี้ y คูณกับใคร ตัวนี้ y คูณอยู่กับใคร โอ้ยเยี่ยมมากมองออกว่า y คูณอยู่กับหนึ่ง ทำไงครับอันนี้ก็ y คูณอันนี้ก็มี y คูณ สุภชัยตอบคูณหน่อยเฮ้ยมี y คูณอยู่สองก้อนเลย นี่อันนี้ก็ y คูณ x อันนี้ก็ y คูณหนึ่ง y กำลังสองเอาเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยคุณอุตส่าห์เชื่อใจนี่คราวที่แล้วยังตอบให้ครูได้เลยสมบัติอะไรสมบัติอะไร แจกแจงเออสมบัติแจกแจงน่ะ ทำย้อนกลับได้นะเนี่ย ดึง ดึงตัวร่วม ใครคือตัวร่วม y ครับร่วมกันโอเคนะครับเราก็ดึง y ออกดึง y ออกจากใคร x อันนี้ดึง y ออกจากใครจากหนึ่งก็ได้ x บวกหนึ่งคูณ y โอเคไหมครับโอเคนะเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งเฮ้ยจะได้ y แล้วเนี่ยทำไง ย้าย x บวกหนึ่งไป ไปหารนะครับโอ้ได้ไปหารนะครับก็จะได้ y ออกมาแล้วนะครับก็เอาเงื่อนไขตรงนี้แหละมาเติม เติมลงในเงื่อนไขที่สองตัวนี้ได้เลยนะครับก็จะได้เป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งนะครับเรียบร้อย โอ้ย เอาหมดคาบแล้วบ่ โอ้ย เนื้อหา จะจบไหมเนี่ย อ่าโอเคโอเคจบก็จบครับเนื้อหาวันนี้ อ่าสำหรับคาบนี้ขอบใจนักเรียนมากลูก
ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ